สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไท เกษตรยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูเกี่ยวกับตัวงานนะคะ ที่มีความเจือปนหลากหลาย ในโจทย์ของข้อความในงานนะคะ ลูกค้าต้องการตีขวดนะคะ แล้วก็ ต้องการแยกประเภทจำแนกต่างๆ ในส่วนที่ติดที่เป็นอยู่ในลักษณะนี้นะคะ มีความได้มาว่าคือพี่ท่านไปได้ขวดนะคะ จากการ ประมูลสัมปทานหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ท่านต้องการที่จะอยากตีตัวขวดแก้วนี้นะคะ ออกจากตัวที่เป็นคอขวดแบบนี้นะคะ คอขวดแบบนี้ก็ มันก็จะมีเยอะมากค่ะ มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ขวดซอส ขวดใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ที่เห็นก็มีพวกแบรนด์อะไรที่เป็นฝาใหญ่ๆมาก็มีนะคะ แล้วก็มีพวกเศษพวกนี้ไม่เข้าใจว่าก่อนหน้านี้มันถูกทำลายมาอย่างไรนะคะ แต่ว่า ในโจทย์ของเราพี่ท่านต้องการให้ขวดแก้วอะค่ะ ออกจากตัวฝาที่เป็นอลูหรือเป็นพลาสติกพวกนี้ค่ะ ก็ เดี๋ยวตัวเครื่องเราจัดการเคลียร์ให้สามารถเคาะตีนะคะ ไม่ได้บดนะคะ เคาะตีให้ตัวขวดแก้วนี้นะคะ ออกจากฝาได้ อันนี้โจทย์งานเราเคลียร์ในเครื่องตีของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการแยกประเภทในส่วนของตัวขวดนะคะว่า ถ้าพี่ให้โจทย์มาเราทำการบ้านเสมอ ก็ถ้าโจทย์ชัดเจนนะคะ ถ้าโจทย์ชัดเจนนะคะ ก็สามารถนะคะเลือกระบุตะแกรงในลักษณะต่างๆได้นะคะ ในลักษณะต่างๆได้ ซึ่งที่เรามีหลากหลาย เราก็จะทำการทดสอบทางเราก่อน ว่า ตรงตามโจทย์ของพี่ไหม พี่ให้โจทย์มาอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะแก้ไขนะคะดำเนินการแก้ไข แล้วก็ทำตีโจทย์นั้นๆ แล้วก็แก้โดยผ่านตะแกรงต่างๆนะคะ ด้วยประสบการณ์ทำงาน แล้วก็ ในส่วนของตัวตะแกรงที่เรามีอยู่หลากหลายจริงๆ เราสามารถช่วยท่านได้นะคะ แค่ขอให้โจทย์งานชัดเจนนะคะ แล้วก็ประมาณแบบนี้ ถ้าส่วนงานมันมีความต่างกันในระดับมิล 2 มิล 3 มิลนี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็ในโจทย์เมื่อตีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแยกให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของตัวตะแกรงอีกทีนึงค่ะ ก็งานที่มีความหลากหลายค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาแยกผ่านตะแกรงนะคะ ก็จะบอกให้ดูว่าเราตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านขนาดไหน <laughs> เพื่อให้งานออกมานะคะ แล้วพี่สามารถเอาไปใช้ได้จริง ใช้ตามประโยชน์ได้จริงนะคะ ไม่ได้ทำงานตามความน่าจะเป็นอย่างเดียวไม่ใช่ เราต้องทำไปแล้วพี่ต้องใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแยกให้ดูค่ะ เมื่อเคาะตีออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของงานที่แยกออกมาในแต่ละกองนี้ค่ะ ที่แจนให้ดูนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนงานตามความแยกที่พี่ต้องการนะคะ ที่พี่ต้องการ ตัวส่วนงานตรงด้านนี้นะคะก็มีอีกอันนึงเดี๋ยวนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นพวกพลาสติกนี้นะคะ พลาสติกนี้ พลาสติกก็คือขวดซอส ขวดฝาขวดซอสอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นพลาสติก ก็เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นฝาแบบนี้นะคะ ก็ต้องการที่จะแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็เป็นขยะ เป็นสลากของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ เป็นแก้วที่เราตีมาเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแยกตามโจทย์ของพี่นะคะ ก็อันนี้เหมือนตลาดมีนะคะ ในเรื่องของฝาที่เป็นอลูนะคะ แล้วก็พลาสติกนะคะ แล้วก็แก้ว อันนี้พี่บอกว่าสามารถไปขายต่อได้นะคะ ต้องการทำการคัดแยกนะคะ หลังจากที่ตีเสร็จแล้วค่ะ ก็จากการคัดแยกค่ะ ที่เราทำการบ้านมาอย่างที่เราบอกว่างานในระดับประมาณแบบนี้นะคะ เราสามารถทำงานคัดแยกให้พี่ได้นะคะ เมื่อโจทย์มันชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ไม่ต้องการนะคะ ให้อยู่ชั้นบนนะคะ งานที่ต้องการก็คือส่วนนี้นะคะ ส่วนที่เป็นฝานี้นะคะ แล้วก็ตัวพวกนี้นะคะ อันนี้ไม่เอานะคะ ก็เป็นตัวนี้แล้วก็ เป็นตัวแก้วนี้นะคะ ยังจะคงสามารถใช้ได้ แต่ว่าแก้วเล็กแบบนั้นไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเริ่มแรกเมื่อถูกตีมา มันก็จะคือจากเครื่องมา มันก็จะรวมๆกันแบบนี้แหละ แบบที่แจนให้ดูตรงนี้นะคะ รวมกันมาเยอะแยะมากมายแบบนี้เลย แบบนี้เลย ทีนี้ก็ ต้องการให้ฝานะคะ เราวัดแล้ว เราวัดในตัวของตัวส่วนฝาแล้วกับฝาพลาสติกแล้วก็สลากแล้วนะคะ ต้องการให้ขวดนะคะ ฝาขวดร่วงลงไปด้านล่างนะคะ ร่วงลงไปด้านล่างเพื่อทำการคัดแยกนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เมื่อเครื่องคัดเขย่านะคะ ตรงฝานี้ ฝาขวดนี้นะคะ ก็จะตกนะคะ ก็จะตก แล้วก็จะเหลือพวกสลากพวกนี้ แล้วก็พวกฝาพลาสติกนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ฝาที่เป็นอลูจะตกลงไปด้านล่าง ก็เรา ทำมาแล้วนะคะ ทำมาแล้ว หาขนาดของตัวฝาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นเหลือประมาณแบบนี้นะคะ ที่โอเคอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปใส่กันกับเครื่องค่ะกำลังตอนนี้ พี่บาสกำลัง เตรียมตะแกรงอยู่นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้อีกโจทย์หนึ่งจำได้ไหม ก็คือตัวนี้ตัวขวดแก้วที่มีความโตนะคะ มีความโตประมาณนึงเลยแหละ เหมือนจะใกล้เคียงกันกับฝา แล้วก็ ตัวนี้เราเลือกเป็นตะแกรงเมดซึ่ง เมดที่เราเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ เพราะว่าเราถักเองนะคะ สามารถขึ้นถักเองได้นะคะ ระยะเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ได้นะคะ แจ้งได้ แต่ว่าไอตัวนี้ที่เป็น แก้วแบบนี้มันมีความแบบ ใช้เมดไม่ได้ลองแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแก้โดยการใช้ ตะแกรงเรียกอะไรนะคะพี่บัตรตะแกรงฉีกตะแกรงฉีกเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ มาถึงตรงนี้จะเข้าสู่โหมดงานโจทย์ที่2นะคะ ที่จะเลือกตัวแก้วนะคะ แก้วที่ยังมีชิ้นที่มีความโตอยู่นะคะ เพื่อที่จะไป แยกจำแนกขายแข่งขายได้อยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับเป็นผงเป็นทรายนะคะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของที่หล่นมาจากชั้นบนเรียบร้อยแล้วจากตัวตะแกรงถักเมดเมื่อสักครู่นะคะ ตะแกรงตะข่ายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชั้นที่2ค่ะ เมื่อไปทำการบ้านมาแล้ว แล้วก็ตอบโดยโจทย์นี้ค่ะ ตะแกรงฉีกลักษณะนี้ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีเล็กมีใหญ่นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ เลือกได้ว่าจะใช้อะไรยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตอบมาแล้ว เพราะว่าตัวที่เป็น เจ้าตัวนี้ที่เป็นงานแตกเนี่ย มันมีสรีระที่ เป็นลักษณะนี้นะคะ มันจะสามารถทิ่มแทงตะแคงลงไปได้นะคะ เดี๋ยวจะเทให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ ก็ต้องการฝา ใช่ไหมเอ่ย ฝาจะยังอยู่ข้างบนนะคะ เขย่าเบาๆก็ ร่วงไปหมดแล้วนะคะร่วงไปหมดแล้วก็ จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง เป็นลักษณะนี้ค่ะ มันจะเป็นแก้วแบบนี้นะคะ แก้วพวกนี้ก็จะตกลงมานะคะ แก้วที่มีชิ้น เป็นชิ้นลักษณะนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็พบกันกับโจทย์3นะคะ โจทย์3ก็คือต้องการให้ตัวแก้วแตกนะคะ ตัวแก้วแตกนะคะ กับตัวเศษที่เป็น เศษแก้วเหมือนทรายนี้นะคะ ฝุ่นทรายนี้นะคะ แยกออกจากกันนะคะ เพื่อที่จะยังสามารถจำหน่ายตัวแก้วแตกนี้ได้อยู่นะคะ ก็ทีนี้พี่นะคะในความที่ตัวเครื่องอะค่ะ มันเป็น3ชั้นแล้วถูกกำหนดโดยความสูงที่ต้องตกลงมาจากเครื่องตีนะคะ ตกลงมาจากเครื่องตีตัวนี้นะคะ ก็เลย เป็นเครื่อง3ชั้นนี่แหละ แต่ว่า ในกระบวนการเดินงานของเครื่องอะถ้าระยะมันเกิน1เมตรเนี่ย มันจะยังสามารถแบ่งเบาได้นะคะ โดยการที่ใส่ตะแกรงเสริมได้ ทีนี้ก็เลยชั้นล่างค่ะ ก็เลยเจาะช่วยในเรื่องของตัว เศษฝุ่นผงนะคะ ออกตัวที่เป็นแก้วแตกนะคะ ตัวที่เป็นแก้วแตกที่ยังคงเป็นชิ้นอยู่นะคะ ให้นะคะ ก็จะเปิดท้องในระดับหนึ่งนะคะ พี่บอกว่าอยากเอาให้กล่องวางได้นะคะ ให้กล่องวางได้ แล้วก็ทำให้มันกว้างยาวในระดับของกล่องรองรับได้นะคะ แต่ยังคงพื้นที่ความเต็มของตัวถาดอยู่นะคะ แล้วก็ เดินเมื่องานเดินมา อันนี้ชั้น1ชั้น2ยังไม่ใส่ตะแกรง แต่ว่าปรับชั้นที่3อยู่ แต่ว่างานจะได้4เกรดนะคะ ถึงจะเป็น3ชั้นแต่งานได้4เกรด เมื่อเครื่องสั่นแล้วเดินมาถึงตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เป็นตะแกรงนะคะ ก็ถามพี่แล้วนะคะว่า ในระยะของตัวที่จะตกอะค่ะ ต้องการให้อยู่ที่กี่มิลนะคะ เราก็เลือกแล้วนะคะ แล้วเมื่อปล่อยงานลงไป จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเครื่องทำการร่อนนะคะ แล้วเขย่านะคะ แต่อันนี้จะใช้วิธีการเคาะเอานะคะ ก็จะเหลือแก้วแตกที่ยังสามารถเป็นเกรดที่เอาไปจำหน่ายได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้จะยังคงมีชิ้นที่มีความโตอยู่นะคะ แล้วตัวด้านล่าง ก็ จะเป็นผงแบบนี้นะคะ เป็นผงแบบนี้เห็นว่าที่โรงแก้วเขาไม่รับแบบทรายๆนี้แล้วนะคะ แต่ว่ามันสามารถเอาไปหลอมทำบล็อกทำอะไรได้อยู่นะคะ ใช้แทนทรายได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้ละเอียดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ก็จะบอกว่าตัวส่วนงานที่เป็นถาดที่มีความยาวนะคะ มันสามารถทำช่วยกันสามารถคัดงาน4เกรดได้ ถ้าเราไม่เปิดท้องทิ้งหมด ถ้าเราเปิดท้องทิ้งหมด มันก็จะมีพื้นที่รับด้านล่างค่อนข้างจะเยอะ ก็ถ้าพี่สะดวกเอาผ้าปูก็จะได้ แต่พี่อันนี้เราคุยกันแล้ว ก็อยากได้เป็นกล่องรับนะคะ ก็เลยเจาะ ประมาณช่วงหนึ่งนะคะ แล้วมันสามารถตกได้ในระยะนั้นนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่บัสใส่ตะแกรงครบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเทสเครื่องก็เดี๋ยว ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ตะแกรงพร้อมเทสเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นบนเป็นตะแกรงเมทถางนะคะ แล้วก็ชั้นที่2ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นตัว ตะแกรงฉีกนะคะ แล้วก็เป็นถาดเรียบรับนะคะ เสริมตะแกรงตัวรูยาวนะคะ เพื่อคัดกรองฝุ่นค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเทสกันนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเทสด้วยค่ะ